โรงเรียนวัดทำนบปัญญาพลพิพัฒน์ประชานุกูล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตสอง ตั้งอยู่ที่บ้านทำนบหมู่ที่หนึ่ง ตำบลวัดแก้ว อำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรี เปิดการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หกสิบสี่ คน ปัจจุบันมีครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งหมด เก้า คน ภายใต้การบริหารของนางสาวจีราพร ประสันนาการ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดทำนบปัญญาพลพิพัฒน์ประชานุกูล สภาพแวดล้อมของโรงเรียนและห้องเรียน มีสภาพแวดล้อมที่ร่มรื่น สวยงาม และสะอาด จัดสภาพแวดล้อมที่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้เรียนเป็นสำคัญ มีสื่อวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ พร้อมสำหรับการจัดการเรียนรู้ การจัดโต๊ะเก้าอี้ผู้เรียนเป็นระเบียบ เหมาะสมเพียงพอต่อผู้เรียนในชั้นเรียน มีโทรทัศน์ที่เหมาะสมกับขนาดของห้องเรียนทุกห้อง มีคุณภาพและการใช้งานสามารถรับสัญญาณการจัดการเรียนการสอนทางไกล DLTV และมีระบบออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ของมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์ ครูประจำชั้น กำกับ ดูแล กระตุ้นให้ผู้เรียนทุกคน ร่วมคิดหาคำตอบ และทำกิจกรรมตามที่ครูต้นทางกำหนด ให้ความช่วยเหลือ แนะนำ และตอบคำถามในเนื้อหาสาระที่ผู้เรียนไม่เข้าใจ หรือเข้าใจคลาดเคลื่อน มีการเสริมแรงแก่ผู้เรียนด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนมีความสุขกับการเรียน ครูและผู้เรียนร่วมสรุปสาระสำคัญจากการเรียนรู้ และบันทึกผลหลังการจัดการเรียนรู้ทุกครั้ง ผู้เรียนทุกคนมีส่วนร่วมในการใช้และบำรุงรักษาอุปกรณ์เครื่องรับสัญญาณ มีความเข้าใจวิธีการเรียนรู้จากการเรียนการสอนทางไกล และลงมือปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ตามขั้นตอน จัดสภาพห้องเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยครูทุกคนมีการเรียนรู้การใช้งานและตรวจสอบชุดรับสัญญาณ เพื่อเตรียมความพร้อมการใช้งาน จัดห้องเรียนให้เหมาะสมเอื้อต่อการปฏิบัติกิจกรรม จัดโต๊ะเก้าอี้ผู้เรียนให้สามารถมองเห็นจอโทรทัศน์ และได้ยินเสียงอย่างชัดเจนทั่วถึงทุกคน ครูผู้สอน ศึกษา ทบทวนหลักสูตรสถานศึกษา โครงสร้างเวลาเรียนแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับโครงสร้างเวลาเรียนของโรงเรียนต้นทาง ศึกษาแผนการจัดการเรียนรู้ล่วงหน้า จัดเตรียมสื่อ วัสดุ อุปกรณ์ ใบงาน ใบความรู้ เครื่องมือวัดผลและประเมินผล และกิจกรรมเสริมตามแผนการจัดการเรียนรู้ ครูผู้สอนมีการจัดทำตารางเรียนของแต่ละระดับชั้นให้ตรงตามกำหนดการรายชั่วโมงของโรงเรียนต้นทาง พร้อมทั้งเตรียมการสอนล่วงหน้าอยู่เสมอ โดยครูนำเข้าสู่บทเรียนเพื่อเชื่อมโยงความรู้ ครูร่วมจัดและปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้พร้อมกับครูโรงเรียนต้นทาง ทบทวนคำถามและตั้งคำถามเพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ตามวัตถุประสงค์ กำกับดูแลการทำกิจกรรมของผู้เรียน สังเกตพฤติกรรมการเรียนรู้ของผู้เรียน พร้อมให้คำแนะนำอธิบายเพิ่มเติม และช่วยแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างการเรียน ครูและผู้เรียนร่วมกันสรุปบทเรียน สาระสำคัญ หรือความรู้ที่ได้จากการเรียนแต่ละครั้ง โดยการสอบถามผู้เรียนเป็นรายบุคคล กระตุ้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการสรุปบทเรียน พูดคุย แลกเปลี่ยนความรู้ที่ได้รับ ครูนำผลการประเมินระหว่างเรียนหลังเรียนตามสภาพจริง มีการบันทึกข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล ครูมีการบันทึกหลังการสอนทุกครั้ง และมีการรวบรวมวิเคราะห์ผลการประเมินการเรียนรู้ มาพัฒนาผู้เรียนเป็นรายบุคคล ครูนำผลการวัดและประเมินผลของแต่ละหน่วยการเรียนรู้ ไปวางแผนการสอนซ่อมเสริม มีการบันทึกผลการซ่อมเสริม และจัดกิจกรรมให้ความรู้เพิ่มเติมตามความเหมาะสมของผู้เรียน การบริหารจัดการ โรงเรียนวัดทำนบปัญญาพลพิพัฒน์ประชานุกูล มีการกำหนดวิสัยทัศน์และพันธกิจที่สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับเป้าหมายวิสัยทัศน์พันธกิจ มีการประชุมชี้แจงสร้างความเข้าใจ และขอความร่วมมือในการจัดการเรียนรู้โดยใช้ DLTV ให้ประสบความสำเร็จ แก่คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง และผู้นำชุมชน โรงเรียนมีการจัดหาเครื่องรับสัญญาณและโทรทัศน์ขนาดเหมาะสม ติดตั้งระบบอินเทอร์เน็ตให้มีความเร็วเพียงพอ และมีความเสถียรครอบคลุมทุกชั้นเรียน มีการระดมทรัพยากรเพื่อช่วยเหลือหรือแก้ไขปัญหากรณีอุปกรณ์มีปัญหา ผู้บริหารส่งเสริมและสนับสนุนครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยจัดหาหรือจัดสรรงบประมาณสำหรับการผลิตสื่อ ใบงาน ใบความรู้ ที่สอดคล้องกับแผนการจัดการเรียนรู้ที่โรงเรียนต้นทางกำหนด มีการจัดกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี มีปฏิทินการนิเทศการจัดการเรียนการสอนให้ทุกชั้นเรียนได้รับการนิเทศ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูเข้ารับการอบรมการจัดการเรียนรู้ด้วยการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา ระดับ สาม ขึ้นไปในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่าเฉลี่ยรวม ร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง คุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรในระดับดีขึ้นไป ค่าเฉลี่ยรวม ร้อยละ หนึ่งร้อย ความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณตามหลักสูตรในระดับดีขึ้นไป ค่าเฉลี่ยรวม ร้อยละ เก้าสิบ สี่จุดเจ็ดสี่ ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ผ่าน DLTV ได้ด้วยตนเอง มีความกระตือรือร้นต่อการเรียน มีความรับผิดชอบในการปฏิบัติงานหรือกิจกรรมพร้อมกับนักเรียนในโรงเรียนต้นทาง สามารถใช้และดูแลรักษาอุปกรณ์ DLTV ในการเรียนได้อย่างปลอดภัย
ดิฉันนางสาวจีรพรประสันนาการ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดทำนบปัญญาพลพิพัฒน์ประชานุกูล จะขอนำเสนอส่วนที่สอง รายงานผลการดำเนินงานวิธีปฏิบัติที่ดี เรื่องการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โดยการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ด้วยเทคนิคทำนบทีโมเดล ความเป็นมาและสภาพของปัญหา โรงเรียนวัดทำนบปัญญาพลพิพัฒน์ประชานุกูล เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนจำนวน หกสิบสี่ คน มีครูไม่ครบชั้น และยังขาดแคลนครูในบางวิชาเอก ทางโรงเรียนจึงได้นำเทคโนโลยีทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV มาใช้ในการแก้ปัญหา และยกระดับคุณภาพการศึกษา เป็นการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ลดช่องว่าง และเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพของนักเรียน และเป็นการดำเนินการตามรอยเบื้องพระยุคลบาท และสนองพระราชดำริในการที่จะพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพต่อไปในอนาคต วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โรงเรียนวัดทำนบปัญญาพลพิพัฒน์ประชานุกูล โดยการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ด้วยเทคนิคทำนบทีโมเดลให้สูงขึ้น สอง เพื่อให้นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อการเรียน สาม เพื่อนำเสนอรูปแบบแนวทางการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เป้าหมาย เป้าหมายเชิงปริมาณ หนึ่ง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ร้อยละ เจ็ดสิบ ขึ้นไป มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น สอง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับชาติ โอเน็ต สูงขึ้นกว่าค่าเฉลี่ยระดับชาติทุกรายวิชา เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น และมีเจตคติที่ดีต่อการเรียน สอง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับชาติ สูงขึ้นกว่าค่าเฉลี่ยระดับชาติทุกรายวิชา ทำนบทีโมเดล เป็นนวัตกรรมที่สร้างความตระหนัก สร้างบรรยากาศในการทำงานแบบมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย และพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนให้สูงขึ้น ดำเนินงานตามกิจกรรม ตามวงจร พี ดี ซี เอ การนำนวัตกรรมการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โดยการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ด้วยเทคนิคทำนบทีโมเดล มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนวัดทำนบปัญญาพลพิพัฒน์ประชานุกูล ทำให้ประสบความสำเร็จดังนี้ ทางโรงเรียนวัดทำนบปัญญาพลพิพัฒน์ประชานุกูล จะสร้างสรรค์และพัฒนานักเรียนให้เป็นคนเก่ง ดี และมีความสุข และพัฒนาให้ผู้เรียนมีสมรรถนะที่สำคัญ ทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ยั่งยืนและผลิตนักเรียนที่มีคุณภาพออกสู่สังคมต่อไป